สวัสดีครับ พบกับ Dr.Thames Tarot Card อีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ 13-19 มิถุนายนสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ ทีนี้ดูดวงไพ่ทาโร่ by Dr.Thames ก็จะมาทำนายกันนะครับ ตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะสืบมาที่มือผมนะครับ ดูซิว่าชาวกรกฎเป็นยังไงบ้างในช่วงสัปดาห์นี้ ชาวราศีกรกฎช่วงนี้นะครับ อาจจะต้องแบบว่าต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดถึงจะสำเร็จในทุกๆเรื่องเลยนะครับ ชาวราศีกรกฎเป็นคนมีความสามารถ The Magician เป็นคนเก่งต่อไปให้จบสาขาที่ตัวเองเรียนมา ก็สามารถทำได้ดีเป็นที่ยอมรับนะ ทุกอย่างมันดูช้าหมดช่วงนี้นะ ชาวราศีกรกฎ และที่สำคัญคือให้ระวังการโดนแทงข้างหลังอึดอัดใจนะครับและไพ่ผู้หญิงเลี้ยงราชสีห์หมายถึงว่าเป็นผู้หญิงที่มีอำนาจ ถ้าชาวราศีกรกฎนะ คุมลูกน้องอยู่เป็นลูกน้องผู้ชายก็ได้ หรือถ้าพูดถึงความรัก ก็จะมีอำนาจเหนือกว่าผู้ชาย หรือถ้าผู้ชายจับได้ไพ่ใบนี้ ก็จะต้องฟังคำสั่งของผู้หญิงนะครับ พูดถึงลักษณะนั้นนะครับ ส่วนคนรักมีโครงการที่จะเริ่มอะไรใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรืออะไรบางอย่างนะครับ เริ่มต้นใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือเดินทางไปต่างประเทศ และที่สำคัญคือ Nine of Wands หมายถึงว่าเหมือนเราสู้อะไรบางอย่างกำลังสู้เลย สู้เต็มที่เลยช่วงนี้เหมือนคนออกสงคราม ก็ยังต้องสู้ต่อ แต่ทุกอย่างจะมีทางออกนะ เดี๋ยวจะหาเงินได้หรืออะไรบางอย่าง และไพ่มันพูดถึงว่ามีความหนักใจกังวลใจคิดไม่ตกนะ และที่สำคัญคือให้ระวังเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้านะครับ หลักๆนะ อันนี้พูดถึงหลักๆอ่ะทีนี้ชาวราศีกรกฎเราจะมาลุยกันเรื่องอะไรบ้างอันหนึ่งรักสามเศร้าแล้วกัน ความรัก 2ใครจะแทงข้างหลัง เราจะเกิดจากอะไรต้องให้ระวัง 3โครงการที่เราคิดจะทำอะไร เริ่มต้นใหม่อะไร มันจะดีไหมมันจะสำเร็จไหม3เรื่องนะครับ รักสามเศร้า คนแทงข้างหลัง โครงการใหม่ โปรเจกต์ใหม่นะครับ เราจะมาดูกันนะทีละเรื่อง โอเค เรื่องรักสามเศร้านะไพ่ใบนี้มันพูดถึงว่า Nine of Cups หมายถึงว่า รักซ้อนซ่อนชู้ได้มีคนอิจฉาริษยาไม่ชอบให้เด่นเกินหน้า และเรื่องเนี่ยคิดห้อยหัวคิดหนักใจกังวลใจว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่ไม่ต้องห่วงนะทุกอย่างโฟกัสเรื่องเงินเถอะ คิดเรื่องการเงินดีกว่านะ อะไรที่ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านไปคุณเป็นคนมีความสามารถอยู่แล้วไม่ต้องกลัว The Magician ขึ้น Ace of Wands หมายถึงว่าทำอะไรก็สำเร็จทำอะไรก็ไม่ติดขัดแสดงว่าปัญหาเรื่องรักสามเศร้าจะมีทางออก แล้ว Wheel of Fortune นะถ้าพูดถึงความรัก ไพ่ใบนี้มันบอกเลย เกี่ยวกับความรักคือลักษณะเป็นคู่แท้ ต้องอยู่เคียงข้างกันนะยังไงก็ช่วงนี้นะคนรักไม่ว่าจิตใจเผลอไปมีใครหรือกำลังทุกข์ก็ขอให้นึกถึงวันที่เรารักกันนะครับลำบากมาด้วยกันเพราะไพ่มันขึ้นมาว่ายังไงก็นะ จับมือไปด้วยกันทุกอย่างจะได้ดีขึ้นแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินการอะไรทุกอย่างจะได้ดีขึ้นด้วย นะครับผมอ่ะต่อไปเรื่องต่อไปแทงข้างหลัง แทงข้างหลังมันได้อีกมีนิ่งหนึ่งนะจะทำให้เราต้องหนักใจกังวลใจ นะรวมทั้งโครงการที่เราจะทำอะไรบางอย่างนะคิดดีๆนะทำกับใครตั้งแต่2คนขึ้นไปลองเช็คดีๆรายละเอียดการลงทุนสัญญานะครับ ให้ระวังการโดนแทงข้างหลังได้แต่คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถพูดถึง2รอบแล้ว เป็น The Magician นะเป็นคนเก่งมีความสามารถ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน ให้ระวังนะเรื่องการแทงข้างหลังเราต้องไม่อยู่นิ่งกับที่ต้องทำนั่นทำนี่ แต่ไพ่ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่บริหารจัดการได้อาจจะเจ้าดวงชะตาชาวกรกฎเนี่ยอาจจะเป็นคนที่บริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ และให้ระวัง เรื่องของการแทงข้างหลัง อาจจะเกี่ยวกับเรื่องระวังนะครับ อาจจะทำให้บาดเจ็บ อุบัติเหตุหรืออะไรเกิดขึ้นได้ให้ระวังด้วยละกันนะให้ทำบุญละกันไพ่ใบนี้อ่ะมันพูดถึง4อย่างที่ผมเคยบอกเสมอ ต้องพบแพทย์พบหมอหรือพาใครไปโรงพยาบาลหรือระวังอุบัติเหตุ หรือจะต้องไปเจองานศพคนที่รู้จักหนึ่งใน4เหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นนะชาวราศีกรกฎให้ทำบุญละกันลงศพคนไร้ญาติสถาบันนิติเวชวัดหัวลำโพงหรืออะไรก็ได้นะครับเพื่อจะได้สบายใจหรือทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ช่วงนี้โรงพยาบาลสงฆ์เขาก็ต้องการ สิ่งของบริจาคอะไรต่างๆด้วยเช่นกันนะช่วงนี้ยังไงก็ลองได้ทำบุญโอกาสดีๆในช่วงนี้ละกันใครมีกำลังก็ทำกันหน่อยละกันนะครับต่อไปอีกเรื่องนึง โครงการโปรเจกต์ใหม่ การเริ่มต้นใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือชาวกรกฎจะเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้จะดีไหมจะโอเคไหมสื่อมาที่มือผมนะ ชาวกรกฎช่วงนี้นะ เกี่ยวกับเรื่องโครงการใหม่อาจจะต้องคิดหนักแต่เป็นคนฉลาดนะที่หัวร้อนเนี่ยอาจต้องนอนคิดอยากจะนอนนิ่งๆขาดสภาพคล่องทางการเงินเพราะเราจะต้องไปลงทุน ไปเลย ไพ่ใบนี้ถ้าผู้หญิงคนนี้นะหมายถึงว่าคนที่ร่วมทำด้วยก็จะเป็นผู้หญิงที่วางแผนเก่งจะมีข่าวดี จะมีข่าวดีจะมีการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จด้วย นะเห็นไหมไม่จบและมีธนาคาร The World The World คือหมายถึงว่าได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่แสดงว่าโครงการอะไรที่คุณทำนะทำไปเลย มีโอกาสสำเร็จ success อย่างแน่นอนให้ลุยเลยครับแต่ต้องระวังนะเรื่องเอกสารสัญญาเรื่องการเงิน ค่อยๆคิด นะครับแต่ทุกอย่างมันเอื้อให้กับคุณแล้ว สามารถที่จะทำได้ค่อยๆทำไปนะอย่าไปลงบุ่มบามดูจังหวะเศรษฐกิจดูสังคมในช่วงนี้ด้วยว่าโอเคเราลงได้ขนาดไหนนะครับ อ่ะเป็นกำลังใจให้ชาวกรกฎนะยังไงก็ฝากติดตามเพจ IG ช่อง YouTube Dr. Thames Tarot Card แล้วก็เพจ ช่อง YouTube ดูดวงไพ่ทาโร่ by Dr. Thames นะครับเรามีทั้ง2ช่องมีทั้ง2เพจยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ถ้ายังไงใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะครับวิดีโอคอลสามารถติดต่อ Line Official ทางด้านบนได้นะครับทักมาว่าขอจองคิวเพราะการดูดวงของผมไม่ต้องเจอตัวเลยนะครับวิดีโอคอลช่วงโควิดนี้สะดวกเลยถามหาใครนึกถึงหน้าคนนั้นถามหาสถานที่ไม่ใช้วันเดือนปีเกิดนะครับและที่สำคัญคือการดูดวงของผมคือก็แบ่งเงินเอาไปทำบุญด้วยเช่นกันนะครับเพื่อขอบคุณเจ้ากรรมนายเวรของทุกดวงด้วยถ้ายังไงก็ฝากติดตามคลิปอื่นๆสำหรับชาวราศีอื่นๆด้วยละกันนะครับขอบคุณครับ